สารพันตำรับ สารพัดวัตถุดิบ รอให้เรา ต้องสงสัย ต้มยำ เมนูเรือธงของอาหารไทยที่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายไปทั่วโลก เมนูที่จัดจ้านครบทุกรส เปรี้ยว เผ็ด เค็ม และหวานจากรสชาติของเนื้อสัตว์ที่ปรุง ใครๆได้ลิ้มลองต่างก็ต้องติดใจ แม้สภาพอากาศของประเทศที่แสนจะอบอ้าว แต่ก็ยังเห็นทุกคนยกซดกันทุกเช้าค่ำน้ำซุปที่เต็มไปด้วยความจัดจ้านจากเครื่องสมุนไพรและพริกนั้น มีที่มาอย่างไร ว่าแต่คุณเป็นคนขี้สงสัยเหมือนกันหรือเปล่า ก่อนจะไปสืบค้นที่มาของเมนูต้มยำและเครื่องสมุนไพร เรามานิยามคำว่าต้มยำกันเสียก่อน ว่าเมนูต้มยำนั้นคืออะไรกันแน่
เมื่อถามถึงว่าต้มยำคืออะไร ก็อยากจะย้อนไปว่าเรากินข้าวแบบสำรับ อย่าลืมว่ามันมีข้าวกับกับข้าว พูดถึงกับข้าวว่าตัวหนึ่งที่มันใกล้คนไทยมากที่สุดก็คือเครื่องจิ้ม น้ำพริกมั่งป่นมั่ง น้ำชุบมั่งอะไรเนี่ยนะคะ มันจะกินแค่เครื่องจิ้มกับข้าวก็คงน่าเบื่อ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีของอื่นๆอีก ที่ทางท่านผู้หญิงเปลี่ยนเรียกรวมกันว่าเครื่องเคียง ในเครื่องเคียงเนี่ยอาจจะเป็นต้มก็ได้ เป็นผัดก็ได้ เป็นย่าง เป็นนึ่ง เป็นยำนะคะ อะไรก็ได้ เราจะมีอะไรก็ตามขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมเรามีอะไรให้เป็นวัตถุดิบ ข้อ1 ข้อ2 เราจะมีกระบวนการแบบไหนในการทำบ้าง กลับมาที่คำว่าต้มยำ ต้มยำก็คงจะเป็นหนึ่งส่วนที่อยู่ในกลุ่มเครื่องเคียง พูดถึงน้ำพริกว่ามันขยำขยำแล้วมันได้รส มันก็เป็นไปได้ที่บางทีน้ำมันอาจจะใส่ลงไปแล้วมันทำให้มันเกิดสัมผัสใหม่ เกิดรสชาติใหม่ เกิดมิติใหม่ของการทานอาหารนะคะ เมื่อน้ำมันอยู่ในเครื่องจิ้มและลองต้มด้วย อาจจะได้อะไรที่เป็นพิเศษขึ้นมา ต้มยำก็น่าจะเกิดขึ้นด้วยการนั้น ต้มยำกับบ้านเราเนี่ยทำไมมันคู่กันมานานมากเลย แล้วมันเป็นอาหารที่เรียกว่าตัดกันไม่ขาด ประเทศไทยเนี่ยค่ะพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ของเราเป็นลุ่มแม่น้ำ วัตถุดิบที่มากับน้ำไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำอย่างกุ้งเอยปลาเอยหอยเอยนะคะ หรือแม้กระทั่งผักที่เกิดกับน้ำ รวมทั้งสมุนไพรที่เกิดอยู่ใกล้เคียงนะคะ เป็นของหาง่าย ไม่ใช่ของหายากที่เกินที่มนุษย์ที่อยู่ในลุ่มน้ำเนี่ยจะหยิบมันมา ผสมปนเปและกลายเป็นอาหารที่ชื่อว่าจานต้มยำนี้นะคะ การที่อาหารจากลุ่มน้ำอย่างกลุ่มเนื้อสัตว์เนี่ยค่ะ เป็นปลา เป็นกุ้ง ซึ่งมันอาจจะมีความคาวนิดๆนะ มันจำเป็นต้องได้ของบางอย่างที่กลบความคาว แล้วก็สร้างรสชาติใหม่ที่มันเหมาะสมลงตัวกันขึ้นมานะ พริกเอย หรือว่ากระทั่งสมุนไพรอย่างเช่น ข่าหรือตะไคร้ใบมะกรูด บางบ้านอาจจะใส่ใบกระเพราด้วย ต้มยำก็น่าจะเกิดขึ้นด้วยเหตุผลนั้นค่ะถ้าถามเรื่องสมุนไพรว่ามันอยู่ในเมนูเก่าแก่ที่ไหนเนี่ยตามไปหาอ่านก็ไม่มีหลักฐานให้อ่านเหมือนกัน เจอแต่ชื่ออาหาร หรือถ้าเป็นตำรับตำราอาหารในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นต้นมา ก็จะเห็นละว่าเขาเขียนละถึงสมุนไพร สมมุติฐานตัวพี่เองอะค่ะ ว่าทำไมเราไม่ค่อยเขียนนะคะ น่าจะอันดับแรกเลยมันเป็นเรื่องของผู้หญิง อยู่ในกลุ่มงานของผู้หญิงในชีวิตประจำวันอยู่แล้วสืบทอดกันอยู่แล้วไม่ต้องเขียนหรอกไม่หายหรอก ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือผู้หญิงไม่ค่อยได้เรียนหนังสือ ก็เลยไม่ค่อยได้เขียนหนังสือ ไม่รู้จะเขียนยังไง และข้อที่3ไม่รู้นะ คิดว่าในวันนั้นสิ่งที่มันเป็น ทุนที่ตัวบุคคลนั้นจะมีอยู่ในตัวก็คือความรู้เรื่องการทำอาหาร ทุกวันนี้ยังได้ทำงานตรงนี้อยู่ ยังเป็นคนนี้อยู่ ก็เพราะว่าฉันทำสิ่งนี้เป็น ถ้าฉันให้ใครๆไปแล้ว เขาก็จะทำเป็นอย่างฉัน เพราะนั้นมันก็จะเกิดการเรียกว่าอะไร ไม่ไว้ใจอะ
หลักฐานลายลักษณ์อักษรที่น่าจะเก่าแก่มากๆที่พบของเมนูต้มยำนั่นก็คือตำรับโบราณต้มยำปลาช่อนของหม่อมส้มจีนที่ตีพิมพ์ไว้เมื่อร.ศ. 109
ต้มยำปลาช่อนโบราณนะครับแบบหม่อมส้มจีนเราต้องให้เครดิตกับแกเพราะว่า มันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งมันก็เขียนไว้ว่า ตำราอาหารโดยหม่อมส้มจีนเนี่ยอะไรเงี้ยผมหยิบตัวแล้วก็มันหล่นลงมาผมก็โป๊ะลงมาแล้วก็แบบว่าหน้านั้นมันเปิดพอดีเลยต้มยำปลาช่อนโบราณแบบหม่อมส้มจีนเนี่ยมันก็เปิดมาพอดีเลยผมก็บอกว่าเราก็มาอ่านต้มยำ ทำไมมันมีมะเขือเทศด้วยวะ ทำไมมันมี กระเทียมเจียวหอมเจียวอะไรอย่างนี้ด้วยวะแปลกใจมากไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นแล้วเราก็ exciting กับมันมากแล้วแบบคือ สูตรพอเราทำอ่ะมันงงมากไม่เคยเจอต้มยำแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลยอันดับแรกสิ่งที่ดีก็คือ follow ก่อน เลยทำให้เรารู้ว่า รสชาติอ่ะคนโบราณเขาไม่ได้กินเผ็ดแซ่บบ้าบอคอแตกอะไรที่มันสมัยนี้มันโอ้โห แพ็คเยอะพริกเยอะๆมันบอกว่า มันกลายเป็นค่านิยมแปลกๆไปพอเราทำออกมาแกะสูตรออกมาเฮ้ยมัน Amazing มากคือแบบโอ้โหแม่งห่อแม่งแบบคือรสชาติมันยังไม่โดนนะแต่มัน เราไม่เคยเจออย่างนี้ก่อน texture ที่เรากินแล้วก็แบบทำไมศึกษา study มากเลยแบบทำไมเพราะอะไรทำไมมันต้องมีข้าวอยู่ในนั้นทำไมมันต้องมีอะไรมันก็แบบคือทุกสิ่งอย่างมันกลายเป็นคำว่าสยาม wisdom มากก็คือภูมิปัญญาของคนไทยเสร็จแล้วก็มานั่งคิดก็ทำไงดีวะก็มานั่งคุยกับเชฟสมัยก่อนที่ทำงานที่อังกฤษเขาก็บอกว่า you remember นะ recipe อ่ะมันคือ guideline Taste มันคือ your identity โอ้โหเราก็แบบ ใช่รสชาติมันคือตัวเราที่จะต้องส่งต่อไปให้ลูกค้าใช่ปะ ก็เลยแบบมานั่งปรับสูตรแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของหม่อมส้มจีนหมดเลยเนี่ยก็คือที่มาของต้มยำปลาช่อนโบราณแต่เราก็มาปรับ ภาชนะให้เหมาะ กับการเสิร์ฟตั้งแต่นั้นมาก็เลยกลายเป็น signature ของที่ร้านมาตลอดนะ key หลักๆคือ น้ำพริกเผา ต้องปรุงใหม่ทุกครั้งแล้วก็มีความหอมกระเทียมเจียวแล้วก็มีผลไม้สดแล้วมันต้องเผาจนให้มันแบบจนเราเรียกมันว่า burn tomato กับ burn shallot ทีเนี้ยเรื่องของรสชาติเนี่ยมันต้องมา balance กับ หวานมาจากน้ำกระเทียมดองนิดหน่อย ผลไม้รสเปรี้ยว อันเนี้ยทุกคนเชฟในโลกเนี้ย สิ่งเดียวที่คุณ ไม่มีเลยนะ คือรสมือไม่ว่าคุณจะไปอ่านคุณจะฝึก เชื่อผมดิทุกคนทำได้หมดแต่รสมือเนี่ย มันคือตัวคุณผม Amazing กับการที่ว่าผมไม่เคยเจอต้มยำที่ต้องมาใส่ข้าวใช่ไหมคะ แล้วมันคือเว ที่แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาของคนไทย
ในเมนูต้มยำชามหนึ่งเนี่ยนะครับมันบ่งบอกของความเป็นไทยได้ค่อนข้างชัดเลยนะครับเมืองไทยเนี่ยมันเป็นเมืองร้อนที่เรียกว่ามีสมุนไพรค่อนข้างเยอะเราเลือกสมุนไพรที่เป็น essential ของความหอมได้ค่อนข้างชัดและลงตัวเลยตะไคร้ใบมะกรูดผิวมะกรูดหัวหอมแดงต้มยำของไทยโบราณเนี่ยไม่ได้มีกะทิเราจะเห็นว่าต้มยำเนี่ยมันไม่ใช่เป็นอาหารไทยโบราณดั้งเดิมจริงๆแต่เดิมเนี่ยเรามียำเป็นหลักมันอาจจะเกิดจากการที่เราคิดว่าเรามีของยำที่มันแห้งๆแล้วนะครับเติมน้ำลงไปนะครับแล้วก็ต้มให้มันเดือดกลับกลายเป็นอาหารจานใหม่ชามใหม่ขึ้นมาได้แล้วมีรสชาติที่มีความร้อนมีความอุ่นมีความละมุนละไมมากขึ้นของต่างๆมันสุกมากขึ้น แล้วรสชาติตรงนี้มันเป็นรสชาติที่ฝรั่งมองแล้วมัน exotic มันต่างจากอาหารที่เขากินอยู่ทุกวันของเราเนี่ยมันเกิดการทำให้หอมขึ้นมาด้วยสมุนไพรต่างๆรสชาติมันมีความครบมากขึ้นเกิดการเป็นอาหารที่มันค่อนข้างสมบูรณ์แบบในตอนแรกเนี่ยความเป็นต้มยำเดิมอาจจะเป็นแค่ต้มยำน้ำใสมันคือต้มยำน้ำใสธรรมดานะครับพอในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าต้มยำเนี่ยมันมีต้มยำหลายชนิดเลยเช่นต้มยำใส่กะทิหรือต้มยำใส่นมสดต้มยำที่เอาน้ำพริกเผาใส่ลงไปอันนี้มันถูกเรียกว่าการปรับให้ต้องลิ้นต้องจริตของคนในยุคสมัยถัดๆมาคือตำรับแต่ละตำรับมันมีของมันอยู่ได้แต่เรื่องของรสชาติเรื่องของความชอบมันเป็นคือความชอบส่วนตัว ดังนั้นเนี่ยมีไปเถอะสูตรนั้นสูตรนี้เราเลือกตามรสนิยมความชอบส่วนตัวของคนคนนั้นก็ได้ครับ
ทำไมสมุนไพรถึงถูกใช้เยอะนะคะ อาจจะอย่างหนึ่งคือเราเนี่ยไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์ใหญ่ ความคุ้นเคยเรื่องของการทานเนื้อสัตว์ต่อให้เป็นเนื้อสัตว์เล็ก นิดเดียวก็บอกว่าคาว เพราะฉะนั้นต้องมีวิธีการจัดการทำให้คนไทยเนี่ยกินต่อได้ ปรุงออกมาได้แล้วยังต้องสู่คำว่าอร่อย ตรงนั้นก็คือการเติมรสหรือการกลบรสอะไรบางอย่างลงไป พอมาเป็นต้มยำเนี่ยก็พบว่านอกจากจะกลบรสแล้วทำให้มันสดชื่นนะคะเป็นการบีบมะนาวเฉือนรสกันไปกับกลิ่นของน้ำปลาแล้วมีพริกเนี่ยอยู่เนี่ยถ้าอย่างภาคกลางก็ไม่ได้เผ็ดอะไรมากแต่ถ้าเป็นอาหารป่าก็จะเผ็ดหน่อยพี่คิดว่าโครงสร้างเรื่องของความรู้สึกที่มันเกี่ยวข้องกับการรับรสเนื้อสัตว์ด้วยนะคะเป็นตัวตั้งหลักเพราะเราเป็นประเทศเกษตรกรรม เราไม่ค่อยฆ่าเขาเราจำเป็นต้องพึ่งพาเขาดังนั้นถ้าเผื่อจะฆ่าเมื่อไหร่ต้องมีเหตุจำเป็นจริงๆจึงจะฆ่าแล้วเมื่อ จะฆ่าเหล่านั้นก็ไม่ใช่บ่อยอะไรเพราะนั้นจึงไม่คุ้นเคยกับรสชาติของมัน
ว่ากันด้วยรสชาติที่เผ็ดร้อนจัดจ้าน หลายคนคงเคยคิดสงสัยเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับว่า ประเทศที่อากาศร้อนอบอ้าวอย่างประเทศไทยเรา ยังมีคนค่อนประเทศซดน้ำต้มยำในทุกช่วงเวลาคำตอบของสิ่งนี้อาจจะทำให้เราเข้าใจกลไกของร่างกายเรามากขึ้นก็เป็นได้
เราร้อนแต่เรายังกินเลยเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของคนในภูมิภาคนี้นะครับคือในสมัยก่อนคนไทยเราใส่แค่ผ้าขาวม้า1ผืนผ้าคาดอก1ผืนเท่านั้นเองแล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่กับน้ำกระโดดน้ำเราร้อนเพราะว่าเราอยู่ในโซนที่เรียกว่าเมืองร้อนเมืองร้อนเนี่ยถ้าเราไปกินพวกของที่มีความมันจัดพวกนมพวกเนยหรือว่าไขมันทั้งหลายเหมือนกับคนที่อยู่ในเมืองหนาวเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันอึดอัดมันระอุอยู่ในตัวแต่พวกอาหารที่มีความเผ็ดร้อนเช่นพริกขิงหรือที่มีฤทธิ์ร้อนนะครับหรือว่ามีเครื่องเทศสมุนไพรต่างๆนะครับใบกะเพรานะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดสิ่งเหล่านี้มันมีน้ำมันหอมระเหยซึ่งมีความร้อนอยู่ในนั้นพอเรากินไปปุ๊บเนี่ยมันมีการขับเหงื่อความร้อนเหล่านี้มันขับเหงื่อออกมามันทำให้อุณหภูมิในร่างกายเนี่ยมันลดลงดังนั้นเนี่ยภูมิภาคแถบนี้คนที่อยู่ตรงนี้ มันกินโดยสัญชาตญาณเองมันเรียกว่ามันเลือกรับปรับใช้สิ่งต่างๆที่มันมีอยู่ในตัวแล้วเราเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถช่วยให้ร่างกายมันปรับได้มันดีขึ้นได้รวมถึงรสชาติมันก็คือรสชาติที่ถูกจริต
การแกะรอยเมนูต้มยำนำไปสู่องค์ความรู้ที่ยังขาดการบอกเล่าอย่างทั่วถึง เป็นอีกตำรับที่ทำให้เราฉุกคิดได้ว่า เรายังละเลยกับการทำความรู้จักกับรากเหง้าของตนเองให้ดีพอ แม้แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างอาหารที่เรากินอยู่ หากมีคนมาถามว่ามันไทยยังไง กินมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เราก็อาจจะตอบไม่ได้
ตัวเองเนี่ยค่ะใช้อาหารเนี่ยค่ะมามองเหมือนกับเป็นเลนเนี่ยไปส่องเอาอาหารกับประวัติศาสตร์เนี่ยค่ะมาดูซึ่งตัวเองไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์ไม่ได้จบประวัติศาสตร์มาก็ต้องไปหาอ่านเรื่องราวทางประวัติศาสตร์โยงกับอาหารไปหาทฤษฎีทางมนุษยวิทยามาทำความเข้าใจว่ามันมีอะไรเชื่อมโยงระหว่างคนกับอาหารของเขาหรือแม้กระทั่งในเรื่องของภาษาใช้อาหารเป็นตัวกลางในการทำความเข้าใจปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับมนุษย์ในหลายๆมิติอาหารเนี่ยเป็นเลนส์ที่ทำให้เราเข้าใจว่าเราเคยเป็นใคร เราเคยคิดแบบไหนเรา มาถึงวันนี้ได้อย่างไร แล้วก็พอเห็นเปิดปลายให้เราอีกนิดนึงว่าเราจะไปยังไงด้วย หรือแม้กระทั่งเรื่องราวที่อาหารมันจะเล่าในร้านอาหารเนี่ยเวลาคนมาทานเนี่ยก็อยากจะให้ร้านอาหารมีคำตอบ หรือแม้กระทั่งจะไปอยู่ในบ้านใคร ก็ควรจะมีคำตอบทำให้อาหารนั้นมันเล่าเรื่องต่อไปให้ได้ มันเล่าแล้วมันก็จะภูมิใจกันไปเองล่ะค่ะ มันจะเกิดการกระตุกกระตุ้นความคิดอย่างน่าสนใจ เกิดความภาคภูมิใจที่เราจะอยากจะอนุรักษ์ หรือแม้กระทั่งพัฒนา คิดว่าไม่ควรอนุรักษ์อย่างเดียวนะคะ ควรจะวิวัฒน์มันด้วย
ต้มยำเป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นว่าจากการเริ่มตั้งข้อสงสัยในสิ่งที่เรากินอยู่ นอกจากในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้ว แต่อาจจะรู้ไปถึงเรื่องของกายวิภาค เกร็ดความรู้ทางมนุษยวิทยา ที่ทำให้เราเข้าใจตัวเราได้มากยิ่งขึ้น นอกจากความที่เป็นเมนูที่มีเอกลักษณ์และรสชาติที่โดดเด่นจนสร้างชื่อเสียงไปทั่วโลก เมนูต้มยำจึงคู่ควรกับการเป็นตำรับชาวบ้านวัตถุต้องสงสัยจริงไหมล่ะครับ